สวัสดีครับ บ่าวเฒ่าสวัสดีท่านผู้ชมครับ สวัสดี FC แฟนคลับทั้งช่องบ่าวเฒ่านำโชคนะครับ วันนี้วันที่ 13 กรกฎาคม 2568 พา FC พาท่านผู้ชมครับ เดินทางมาหาพระอาจารย์วัดป่านะครับผม เข้ามาแล้วนะครับ 2 งวดนะครับ เข้าตรงๆ 52 แล้วก็ 92 ท่านผู้ชมนะครับ งวดที่ผ่านมาเพิ่งจะหลุดเด้อพี่น้องเด้อนะครับ เข้า 2 งวดตรงๆ หลุด 1 งวด มาหาพระอาจารย์ต่องวดแล้วนะครับ มื้อนี้เดินทางพามารับชมครับ โค้งสุดท้ายนะครับ งวดวันที่ 16 กรกฎาคม 2568 มาให้พระอาจารย์เน้นย้ำให้นะครับ พระอาจารย์ว่าจุดธูปแล้วนะครับ จังมาฟังมาชมนำกันเด้อพี่น้องเด้อนะครับ เลขธูปเนาะพี่น้องเนาะ เอา มืดครึ้มมาอีกแล้วพี่น้อง ค่ำมาแลงมาเนี่ย ช่วงค่ำช่วงแลงมืดมาอีกแล้วนะครับ มื้อวานก็ตกอย่างหนักฝนนะครับ ช่วงนี้นะครับ ทั้งบ้านบ่าวเฒ่าฝนตกดี ฝนตกตลอดนะครับท่านผู้ชม เอาเข้าไปกราบนมัสการพระอาจารย์นำกัน ไปชมไปฟังนำกันนะครับผม
ไม่คุ้น
ไอ้ขาวท่านผู้ชม ลูกศิษย์พระอาจารย์มาใหม่
มาแม่
และเจ้านี้ชื่ออะไรพระอาจารย์เนี่ย
บุญทิ้ง
บุญทิ้ง ทิ้ง บุญทิ้ง บุญทิ้ง โอ้ ฮู้จักชื่อความนะครับ ลูกศิษย์พระอาจารย์ อันนี้มาใหม่
มาใหม่เมื่อวาน
ไอ้เจ้าขาว
มอมแมม
มาอยู่เป็นลูกศิษย์พระอาจารย์
ใช่
ชื่ออะไรนะ
มอมแมม
ชื่อมอมแมม อันนี้บุญทิ้ง บุญทิ้ง แล่นมาแล้วท่านผู้ชม บุญทิ้งก็ได้ กราบนมัสการครับพระอาจารย์ครับ
สาธุ
กราบนมัสการเจ้าค่ะ
ครับ วันนี้วันที่ 13 กรกฎาคม 2568 นะ พา FC พาท่านผู้ชมครับ เดินทางมาหาพระอาจารย์วัดป่านะครับ มาให้เน้นให้ย้ำให้โค้งสุดท้าย งวดวันที่ 16 กรกฎาคม 2568 นะครับ สองตัวแล้วพระอาจารย์
ใช่ อันนี้โจอี้
อันนี้โจอี้นะครับ มาหาพระอาจารย์ต่องวดแล้วครับผมนะครับ พระอาจารย์นะครับ เข้าสองงวดตรงๆ ได้พี่น้องเด้อ 52 นะครับ แล้วก็ 92 นะครับ แล้วก็เพิ่งจะหลุดงวดที่ผ่านมานะครับ
จุดธูปแล้ว
จุดธูปแล้ว
จุดธูป
เดี๋ยวจะให้พระอาจารย์ย้ำชุดที่พระอาจารย์ให้
จ้ะ จุดธูป
เน้นตัวไหน ย้ำตัวไหน แล้วก็ชุดสามตัว เอานะพี่น้องเนาะ ให้พระอาจารย์เน้นย้ำให้ FC ได้เบิ่งที่พระอาจารย์ให้งวด ให้ต่องวด นี่ครับผม จังเบิ่งเลขธูป
เดี๋ยว
นะครับ
ก็ยังย้ำเหมือนเดิม
ยังย้ำเหมือนเดิมเหรอพระอาจารย์
ยังย้ำเหมือนเดิม
ครับ
ย้ำเหมือนเดิม
สามตัวมีตัวไหนบ้างพระอาจารย์
สามตัวก็ยังตัวนี้อยู่
มีตัวไหนบ้างที่พระอาจารย์ให้
ก็มี
ชุดสามตัว ชุดสามตัว
มี 951
ครับ
4 5 6
ครับ
2 6 1
ครับ ยังเน้นตัวเดิม
ยังเน้นตัวเดิม
พระอาจารย์ 3 ตัวเน้น 261
261
พี่น้อง ชุด 3 ตัวนะครับ ในสูตรของพระอาจารย์นี่เขาจับเอาได้เด้อพี่น้องเด้อผู้ใดมักในนี่นะครับ ถ้างวด 392 ใช่ไหมพระอาจารย์
ใช่
ถ้าจับก็มาในนั้นใช่ไหม
ถูก
มา 3 ตัว
มาสามตัวเลย
งวด 92นี่พระอาจารย์เน้นให้ 92 ตรงๆเด้อพี่น้องเด้อ
ใช่ตัวเดียว
งวด 92 นี่มาตัวเน้นตรงๆนะครับ งวด 52 นี่มาตัวรองใช่ไหมพระอาจารย์
ใช่
งวดนี้ 3 ตัวเน้น 261
261
ชุด 2 ตัวละพระอาจารย์
สองตัวยังนี่อยู่
พระอาจารย์เน้นคู่ไหนบ้าง มีตัวไหนบ้าง
มี61
ครับ
94 26
ครับ อันนี้พระอาจารย์เพิ่นให้เต็มชุดได้อพี่น้องเด้ออาจจะหลายคู่แน่มีเก้าคู่นะครับ แต่ว่า FC ผู้เพิ่นว่าลงให้พระอาจารย์ลงให้เต็มชุดเลย เพิ่นจะตัดเอานะครับ เต็มชุดมี 94 95 56 68 61 98 51 26 28 อันนี้เต็มชุด 9 คู่นะครับ พระอาจารย์เน้นให้แค่ 3 คู่ไปหาหยิบจับลอตเตอรี่ก็คือ 94 61 26 นะพระอาจารย์นะ
ใช่ใช่
แต่ผู้ใดมักตัวร่องคือจัง95 56 98 68 51 28 นี่ก็ติดไว้ได้เด้อพี่น้องเด้อ
ใครนะใครชอบ
นะครับถ้าใครชอบตัวรอง
ใครชอบตัวรอง
ถ้าเน้นถ้าชอบท่านเน้นคักๆตัวไหนพระอาจารย์
ฉันยังย้ำอยู่ตัวนี้
61
ใช่
โอ้
เดี๋ยวตอนนี้มาจุดธูป
เอามาดูเลขธูปพี่น้องจะให้พระอาจารย์เขียนให้นะครับผมมาดูเลขธูป
นะเลขธูปเลข7มันแตก
เอาเดี๋ยวให้พระอาจารย์เขียนให้ อันนี้เลขธูป
เลขธูปมันแตก
671 176 อันนี้เลขธูปพี่น้องอันนี้เลขธูปแม่หมูพระอาจารย์จะเขียนเลขธูปให้เดี๋ยวพี่น้องได้อหาผู้ใดมักเลขธูป
671
671หรือ176เนาะ
671บ่เป็นเพิ่นตัดให้เหลือแค่61บ่
แม่นบ่
ก็ไม่แน่นะบ่าวเฒ่า
เอาตรงกับตัวที่พระอาจารย์ชอบเลย
ใช่เลขธูป
อ้าว ว่าไงเพิ่นวนเวียนอยู่พี่น้อง
อืมเออเขียน
เขียนข้างล่างเขียนใต้นี่ก็ได้ครับพระอาจารย์
เนาะ
ครับผม
6 7 1
ขาวขาวขาวพี่น้องลูกศิษย์พระอาจารย์ <laughs> ได้มาใหม่มาอยู่เป็นลูกศิษย์นี่สองตัวคนนะมุด ไอ้สองตัวใหญ่ไปไหนแล้วพระอาจารย์
วิ่งไปเล่นด้วยไม่รู้ไปทางไหนไม่รู้กัญชากับกระท่อม
เลขธูปเด้อพี่น้องเด้อ หาผู้ใดมัก แต่ว่ากระตรงกับชุดที่พระอาจารย์เน้นให้ นะครับ เข้าพรรษาแล้วฝันดีไหมพระอาจารย์
ไม่ฝันเลยตั้งแต่นั้นมาไม่ฝันเลยนะ
ไม่ฝันเลย โอ้ไม่ฝันพระอาจารย์ไม่ฝัน เอานะครับท่านผู้ชมพระอาจารย์ เลขธูปเด้อพี่น้องเด้อนะครับ พระอาจารย์วัดป่านะครับ16 กรกฎาคม 2568 เป็นแนวทางพี่น้องนะครับ หามาค่าชอบถูกใจตรงใจจังไปหาหยิบจับลอตเตอรี่ บ่มักบ่ชอบเบิ่งไว้ก่อนเลขธูปได้671หรือ1176แต่ว่าเลข7นี่ ของพระอาจารย์เลข7มันแตก
มัน เลขเจ็ดมันแตก
นี่ครับ เลข7เลข7แตกท่านผู้ชมนี่ เห็นแต่เลข6กับเลข1นะครับ
นี่ลอตเตอรี่
โอ้ พระอาจารย์กันนี่ละ61 61 16กับ49ตัวที่พระอาจารย์เน้น
ใช่
นะครับ67 61 71 671นะครับเลขธูป
เลขธูปตรงกันใน
เน้น 61
มันตรงกับชุด
ตรงกับชุดที่พระอาจารย์เน้นให้เลย
ตรงกับชุดนี้เลย
พี่น้อง61นะครับ94พระอาจารย์ก็ได้ลอตเตอรี่นี่94
ได้94
94 94 49 61 16นี่ อาจารย์ว่าหาได้โชค หาได้เฮ็ดได้สร้างเนาะพระอาจารย์
ใช่
เอาแคปหน้าจอได้พี่น้องเด้อนะครับพระอาจารย์วัดป่า
ใช่
นะครับเข่า2งวดคือ52ตรงๆกับ92นะครับงวดที่ผ่านมาหลุดอยู่หลุดพึ่งหลุดนะพี่น้องเนาะ5งวดนี้มาตรงๆอีกชุด3ตัวผู้ใดมัก951นะครับ456 261พระอาจารย์เน้นชุดนี้261นะครับหาลอตเตอรี่ไว้ นะครับ2ตัวนะครับ94 95 56 68 61 98 51 26 28เน้นให้3คูยังเน้นเหมือนเดิม
ยังเน้นเหมือนเดิม
94 61 26 ถ้าเน้นเม็ดเดียวคือ 61นี่ครับตรงกับเลขถูก671
ใช่ 61
176ด้วยพี่น้องเด้อ67 61 71พระอาจารย์ก็เน้น61ตรงกัน
ตรงกันกับในตารางกับ
พระอาจารย์
ตรงกันกับเลขธูปเลย กันในตารางเนี่ย
ผู้ใดมักเลขสูตรหรือจับเอาในนี้ก็ได้พี่น้อง4185296จับเอาในนี้ก็ได้ นะครับ
เป็นไข้เพิ่งจะหาย
ฝนตกเมื่อวานก็ตกแรงนะพระอาจารย์
ตกเมื่อวานจะทำวัด
เออ ตกทุกวัน
ตกแรงมาก
เออ
ตกจนไม่ได้ทำวัดเมื่อวานน่ะ
โอ้ อันนี้ลูกศิษย์ ลูกศิษย์ตัวใหญ่พระอาจารย์นี่ท่านผู้ชมนี่ตัว อันนี้เจ้าตัวใหญ่ อันนี้เจ้าถิ่น ชื่ออะไรพระอาจารย์
เป็นชา
เฮ้ย
ชา
แต่บ่าวเฒ่าเรียกว่าชอบหนามันพี่น้อง มันน่าซื่อๆดี ตัวนี้ มีสองตัวนะ ตัวใหญ่พี่น้องกับตัวดำ ลูกศิษย์พระอาจารย์สองตัว นะครับ ได้ตัวน้อยมาอีกสองตัวพระอาจารย์
จะได้ตัวน้อยมาอีก
เพราะว่ามีแค่สองตัวนี่เหงา
<laughs>
แล้วมันไม่ไล่เจ้าบุญทิ้งเหรอ
ไม่ ไม่ ไม่
มันอยู่ด้วยกันได้
ได้อยู่ด้วยกัน
ไหนล่ะเจ้าบุญทิ้งไปไหนแล้ว
นี่บุญทิ้งอยู่ขึ้นข้างบนแล้ว
ขึ้นข้างบนแล้ว เจ้าบุญทิ้งลูกศิษย์พระอาจารย์ อ่ะนะพี่น้อง นะครับ เอานะครับ เน้นคักๆ มักคักๆ ตัวไหนพระอาจารย์
ยัง 61 อยู่
61 อยู่นะ
ใช่ ยัง 61
ครับ
ยัง 61
นี่พี่น้อง แคปหน้าจอได้ท่านผู้ชมได้ FC พ่อใหญ่แม่ใหญ่สู่ขุสุคน เป็นแนวทาง ถ้ามักถ้าชอบถูกใจตรงใจไปหาหยิบจับลอตเตอรี่ท่านผู้ชม ใกล้มือมาแล้วนะครับ บ่มักบ่ชอบเบิ่งซื่อๆนะครับ ชุด 3 ตัว 951 456 261 เน้น 261 เลขธูป 671 176 สองตัวนะครับ พระอาจารย์เน้นให้ 94 61 26 เอาเม็ดเดียวคือ 61
61
61 ตัวเดียวนะครับผม เอากราบขอบคุณขอบคุณพระอาจารย์วัดป่า
สาธุ สาธุ สาธุ
สาธุครับผม ขอบคุณ FC แฟนคลับทั้งช่องทุกท่าน พ่อใหญ่แม่ใหญ่สุขุสุคน พี่ป้าน้าอา ให้โชคให้มานนะครับ พ้อกันคลิปหน้า สวัสดีครับ
สาธุ